แจ้งความแหมจับ
อะไรนะ จะ ไอเนี่ยเหรอไม่ใช่ไอตัวนี้
Messenger ไอ้นั่นไม่เจอไม่เจอแล้ว ลบไปแล้วเหรอครับอ๋อ
เอาแก๊สเหรอ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว
เอาเป็นเอาเป็นว่า
ไอ้กา
มัน
กาน้ำชานี่ดู
เนี่ยก่อน แบบแบบ
สมัยก่อนเรามัน
ของวัดทิ้งหมดเลยเห็นไหม นึกออกไหมเมื่อก่อนวัดอะ
อุ้ยอย่าแต่ว่าแต่วัดเลยของเราใน
เลื่อนนะ
ไม่ได้จับบ้านไม่ได้จับนะคือมกมกมก
อ๋อนี่ ตั้งแต่ทักมาในเฟซ
เปล่าเปล่าถ่ายถ่ายเป็นเอกสารเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เห็นพวกนี้ไม่ได้มีความสุขหรอก
เข้าแล้วเนี่ย
เออ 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 ไม่เคยก็สบาย
ใช่
ดีก็ไม่หลับ
คนสมัยเก่านี่ต้องชัดเจน
ชัดเจน
แต่ช้า
เออคนช้ามัน
ลงทีนี่ลงน้อยๆเขาไม่มาลงให้
อ่า ขอบคุณมากครับ คือเริ่มแรกผมก็
ค่อยๆเลยมันร้อนหมดแล้ว
มาเดือนเหรอ
ไปประกาศขาย
มาเดือน
ขายเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้เนี่ยแหละ
ไม่เป็นไร
มันน่าอะไร
อ่าแล้วพอดีลูกค้าเขาทักมา
พวกหน้ากากเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
อยากได้ยี่สิบตัว
มากินข้าวกันแล้วก็มาสอบถามเลย
แล้ว ไอเนี่ย
ผมอยู่ร้านสันติ
ไอ้ณัฐวุฒิ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
สมสกุลเนี่ย
มันตินะ
มันก็ add ผมมาใน
เตี๋ยวเนื้อข้างข้างร้านละมา
ของข้าโพเหรอ
แชท
เออ
Messenger ของ Facebook
นี่นี่นี่ก็เป็นนักข่าวประจำลพบุรีเรา
นะครับ
ใช่ใช่
อ่า แล้วมันก็ประกาศขายใน
หรือว่าเราเราอยู่ที่เราไม่ค่อยรู้จักเขาหรอกเนาะเขา
Facebook ด้วย ว่าว่ามี อยู่
ไปตามข่าว
มาขายมาอยู่หาดใหญ่ อ่ามันก็บอกมีจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้
พอดีลูกชายโดนเขาโกงมั้ง รู้ไหมใช่ไหม
มันก็ต่อราคาต่อ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องพวกหน้ากากกับไอ้พวกเนี้ย
ราคากันไปกันมา มันก็ โอเค ตกลงราคาก็โอนไป
ไอ้พวกโอกาสเนาะ
มันก็บอกว่าจะโอนให้จะส่งของให้
ปีค้างใหม่เขาทุบกันเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เป็นโรคตายกันมั้งไง
ภายในวัน วันวันนั้นอะวันวันที่
โอ้ยมันไม่กลัวแล้วมา
คุยกัน
เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวแล้วมา
พอผ่านไป มันก็ปิดแชทหมดเลย ทั้งไลน์ทั้งเฟซ
เรามันหากินคนละบาทสองบาทเนาะแม้มันเอาไปทีเดียวมัน
ผมก็ไปแจ้งตำรวจ ตามนั้นนะครับ